มีคนถามว่าทำไมเซรั่มริริโก๊ะต้องใช้กลิ่นเป็นวานิลาคาราเมล จุดเริ่มต้นของความคิดนี้เองเนี่ย เราคิดว่าทำยังไงให้ผู้ที่ได้กลิ่น ได้ลิ้มรสเกิดการเสพติด และการเสพติดเองเนี่ย ทางวิทยาศาสตร์คือจะต้องทำให้สารโดปามีนในสมองอะหลั่ง เพราะสารโดปามีนเองเนี่ยมันเป็นสารเสพติดตามธรรมชาติ เราเลยอ่านเจอวารสารฉบับหนึ่งพูดถึง ห้าสิบสี่ factor ของการที่ทำให้โดปามีนเนี่ย increase ได้หรือเพิ่มให้โดปามีนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ ฟังก์ชันของโดปามีนน่าสนใจมากเลย คือมันจะทำให้เกิด most addictive drug and behavior addiction increase dopamine in content part of the brain แปลว่าถ้าโดปามีนเพิ่มขึ้นเนี่ย จะทำให้มีพฤติกรรมการเสพติดเพิ่มขึ้นด้วย ห้าสิบสี่ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการสร้างโดปามีนในสมองเนี่ย หนึ่งในนั้นคือกลิ่นวานิลา แต่กระบวนการทดลองที่เราจะเอากลิ่นวานิลามาทำเป็นเซรั่มแล้วทาบริเวณของอุโมงค์ยักษ์เองเนี่ย เนื่องจากเป็นพื้นที่อับ ห้าสิบสี่ อันบางอันมันก็ใช้ไม่ได้ บางอันมันก็ใช้ได้ แล้วก็ทำการเอา ห้าสิบสี่ อันเนี่ยมาเรียงแถวเลย แล้วก็หยดหยดหยดกลิ่นลงไป ทีนี้พอมันจบเองเนี่ย มันจบกลายเป็นว่า เฮ้ยกลิ่นวานิลาเนี่ย เฮ้ยมันหอมนะ แล้วต้อง top note ด้วยคาราเมล เพราะอุโมงค์ยักษ์เนี่ย มันมีความเค็มนำเล็กๆ ถ้าเกิดได้คาราเมล บวกกับความเค็มที่เป็นเหงื่อเกลือหรือ lactic acid ที่บริเวณนั้นเองเนี่ย มันก็จะได้ความเป็น salted caramel ซึ่งเป็นขนมหวานที่ทำให้คนเสพติดหนักขึ้นไปอีก แล้วก็เพิ่ม top note กลิ่นเนี่ย ให้เป็นวานิลามันมันเลยกลายเป็นวานิลา salted caramel ใครสนใจสั่งซื้อสั่งซื้อได้ในตะกร้าเลยนะครับ